นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ย pikim เข้าในป่านะครับ อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ย ตอนนี้บ้านเรานะครับ รู้สึกว่าเป็นฤดูฝนนะครับ ดูเปียกหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ คืนนี้ผมก็ว่าต้องนอนที่นี่นะครับ คืนนี้เนี่ย ตอนนี้คือ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ เราต้องเร่งนะครับ เราต้องวิ่งให้เร็วนะครับ เพราะว่าเราจะเดินอีกไกล เมื่อกี้นะครับ ผมได้เดินไกลมามากนะครับ ก็ เรา ไกลพอสมควรนะครับ รู้สึกเนี่ยแต่รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะเจอที่เลยนะครับ เนี่ย เจอที่นะครับนั่นคือน้ำนะครับ น้ำนะครับนะครับ นะครับ เดี๋ยวผม รู้สึกว่าผมจะกางเต็นท์ที่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่กางเต็นท์ผมจะ นอนในเปลนะครับ ที่ตรงนี้แล้วก็ ผมจะลองจุดไฟ ที่ต้นไม้ดูนะครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเพราะว่าฝนตก แต่ว่าผมต้องลองจุดไฟดูนะครับ เดี๋ยวผมไปดูกันว่าจะจุดไฟยังไง โอเคนะครับกัน ไปก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะ อะไรนะ เราจะ ผูกเปนะครับผูกเปที่ตรงนี้นะครับ เราต้องสำรวจดูก่อนนะครับ ว่าจะมีสัตว์ร้ายอยู่แถวนี้ไหมนะครับ นะครับ โอ้ นะครับ โอเคนะครับนี่ครับเราเจอ เป็นเห็ดนะครับ เห็ดนี้นะครับ รู้สึกว่าน่าจะกินได้นะครับเนี่ย กินกับไอ้นั้นอร่อยนะครับแต่ถ้าคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงอย่าไปกินนะครับ แต่ผมกินได้นะครับ pikim กินได้ pikim กินอยู่นะครับโอเคนะครับ นี่คือเห็ด Kulak gelai panggil bahasa Melayu itu kulak gelai. Hai kulak cawe, kulak gelai apa kulak cawe. มันเป็นเห็ดแดงๆนะครับแล้วก็ไปผัดกับไข่เนี่ยจะอร่อยนะครับแต่ภาษาไทยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรในป่าดิบชื้นมันจะมีอยู่นะครับช่วงฝนตกมันจะขึ้นนะครับโอเคไปต่อ เราต้องผูกเปเร็วๆนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะดึกเลยนะครับว่ามันจะมืดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำหลังคาอีกนิดนึงนะครับโอเค มากัน โอเคนะครับตอนนี้ผม ออกเปนะครับออกมาแล้วนะครับ ต้องผูกให้เร็วตอนนี้รู้สึกว่ามันจะดึกแล้วนะครับ ผูกแบบเร็วๆนะครับ มันรู้สึกว่ามืดนะครับ เพื่อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจุดไฟกันนะครับ ถ้าตอนนี้คือผม ก็ปาผ้ายันมาด้วยนะครับอันนี้ผ้าเนี่ย ก็คือถ้าสมมุติฝนตกนะครับผมก็จะทำหลังคา ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ผมก็อาจจะไม่ใส่นะครับต้องดู บรรยากาศก่อนนะครับถ้าฝนตกเนี่ยผมจะใส่นะครับโอเค นะครับตอนนี้ผมได้ไม้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำ หลังคาให้มันนิดนึงนะครับเพื่อว่า ถ้าฝนตกเนี่ย ผมอาจจะไม่เปียกโอเค เดี๋ยวกลางคืนเนี่ยนะครับเดี๋ยวกลางคืนเนี่ย มันยากนะครับเราต้องทำเวลานี้นะครับ เดี๋ยวมืดปั๊บ มันจะยากทันที โอเค นะครับเราจะผูก ที่ต้นไม้นี้นะครับ จะรอดไหมเนี่ยพี่คิม ถ้าทุกคน ดูนะครับรู้ว่าผมรีบมากนะครับ ว่า ผมกลัวมันดึกนะครับ ดึกแล้วทำอะไรยากนะครับ ตอนนี้ก็5 โมงเย็นกว่านะครับ ไฟก็ยังไม่ได้ ไม่ติดนะครับ นะครับวิธีหนึ่งนะครับถ้าอยู่บนต้นไม้เนี่ยเราไปผูกกับอะไรก็ได้นะครับเนี่ย เพื่อให้มันเปิดนะครับมัน เปิดกว้างนะครับโอเค เดี๋ยวฝั่งนู้นต่อนะครับ โอเคครับตอนนี้เราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะผูกตรงนี้กันนะครับเนี่ย เพื่อเป็นหลังคาให้เรา เดี๋ยวเราก็นะครับ หลังคาของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปตกแต่งข้างบนนิดนึงนะครับ มันน่าจะดีโอเคมาดูกันนะครับอาจจะตกแต่งยังไง นะครับเดี๋ยวเรา จะให้มันขึ้นนะครับเนี่ย โอ้ตอนที่ ครับเราต้องไอ้นี่มันแหลมนะครับ เราก็จะพยายามให้มัน นะครับเนี่ย แล้วก็ต้องดึงฝั่งนี้ มานิดนึงนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็ดึงฝั่งนู้นนิดนึงมันก็น่าจะเข้าอยู่พอดีแล้วนะครับน่าจะได้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะผมน่าต้องขึ้นข้างบน นะครับ โอเค ได้ โอเคครับ ได้นะครับเดี๋ยว ก็ เดี๋ยวจะยกไอ้นี้นิดนึงนะครับขึ้นมาจากตรงนี้เนี่ย นะครับมันก็จะสวยเลย นะครับเพื่อนๆเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรายกฝั่งนี้ขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ มันน่าจะโอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปนะครับเราต้องมาจุดไฟกันเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะดึกแล้วนะครับ เราจะต้องจุดไฟกันโอเคไปเลย ไปหาไม้ฟืนกันแต่ไม่รู้จะได้ไม้ฟืนหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก โอเคครับไป จะจุดไฟตรงนี้กันนะครับเนี่ย ที่ไม้เก่าๆเนี่ย ก็เขี่ย นี่ตรงนี้นะครับ เศษไม้เนี่ย เดี๋ยวจะทำเป็นเตาก่อนนะครับตรงนี้ เนี่ยนะครับ อาจจะจุดไฟตรงนี้กัน โอเค นะครับ ตอนนี้ก็คือไฟของเรานะครับ ได้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ คืนนี้นะครับ พี่คิมเนี่ยน่าจะนอนที่นี่นะครับ ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่คือเป้ของเรานะครับ ตอนนี้เรากำลังต้มน้ำนะครับ เพราะว่าพี่คิมตอนนี้ก็ไม่ได้พาอะไร ก็น่าจะว่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็พากาแฟมานะครับ เอาไว้กินกับบรรยากาศนะครับ โอเค เดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวรอน้ำเดือดนิดนึง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็คือไฟของเราก็ติดพอดีนะครับ น้ำกาแฟนะครับ ก็สุกพอดี นะครับ อันนี้พี่คิมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับนอกจากว่าคืนนี้จะมานอนที่นี่ก็ กินอะไรที่บ้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พาแค่ขนมนะครับเป็นขนมเนี่ย เป็นขนมแล้วก็พากาแฟ มากินนะครับ ถ้าฝนตกเราก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าเรามี ผ้าข้างบนแล้วนะครับโอเค ไฟของเราก็เรียบร้อยดื่มกาแฟนะครับเนี่ยทุกคน บรรยากาศดีนะครับดื่มกาแฟอย่างนี้บรรยากาศดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่คิมก็น่าจะนอนที่นี่นะครับ เดี๋ยวนอนที่นี่กันนะครับ เพราะว่า คือเราทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไฟก็ ของเราก็เรียบร้อยนะครับก็ขนมเราก็พามา อร่อยนะครับ ด้วยความหิว ด้วยนะครับกับบรรยากาศด้วยอร่อย อร่อย อร่อยมากครับ แล้วก็มากินกับกาแฟกันนะครับ สำหรับใครนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับแนวนี้แนวผจญภัย นอนในป่า กินในป่า อยู่ในป่านะครับฝากติดตามนะครับ pikim channel นะครับ pikim channel นะครับ เดี๋ยวทางเราจะมีคลิปดีๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ คลิปดีๆลงตลอดนะครับ ฝากติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากบอกด้วยว่าจะให้พี่คินทำแนวไหนต่อในอนาคต ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าพี่คินทำได้พี่คินก็จะจัดให้พวกเราเลยจัดไป นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่คินก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ bye bye ทุกคนนะครับกับขนมแล้วก็กาแฟ นะครับนอนบนเปลนะครับคืนนี้นอนบนเปลนะครับกับกาแฟหนึ่งแก้ว ขนมเอา ฝนตกนะครับ รู้สึกว่านะครับ แต่น่าจะอยู่ได้นะครับโอเคสำหรับผมนะครับ bye bye นะครับ bye bye ค่อยเจอคลิปหน้าต่อไปนะครับก็ bye bye ก่อนนะ